กินให้หมด
เนี่ยกินเจาะหลอดกินได้เลย
ไม่กินให้หมดมันไม่กินให้หมด
กินได้นอนกินเลยไม่หกหรอก
กินได้เดี๋ยวมันทอด เดี๋ยวมันป้อนที่นอน
แต่มันเป็นที่นอน
มัน
กินได้นะเออ เก่งมาก
ไม่ไอ้
ฮะเหมือนกันนั่นแหละ
มันไม่อร่อย
ใส่ขวดไม่ได้แล้วขวดเน่าไปแล้ว
มันไม่เน่าโอ้โห
ขวด
มันไม่เน่า มันไม่เน่า
กินขวดกินกล่องเลยลูกกินกล่องไปเลย
มันเน่ามันไม่กินให้หมด
กินได้อะ
ยีนมมีแล้ว
ไม่งั้นเอาไปทิ้งแล้วนะ
ยีนม
ฮะ
ยีนมเดี๋ยวพ่อไปร้านนมให้ ยานม
กินอะไรลูกกินหมดยัง กินหมด
ให้ดูนี่
ฮะ
ให้นมนม
กิน แอร์ถ่ายรูปแล้วกินนมเนี่ยกินยังกินยัง กินยังกินยัง
แม่